ถ้าอย่างนี้เรียกได้ไหมว่าจะไม่กลับไปใช้รถยนต์น้ำมันแล้ว เพราะว่า
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่ารถยนต์น้ำมันไม่มี Dog Mode
ใช่ไม่มี Dog Mode หนึ่งแล้วก็ต้องเติมน้ำมันสอง
วันนี้เราอยู่กับน้องต้องนะครับผมและนี่ก็คือ
ครับผม
Tesla Model สาม Performance
ครับ
อยากให้เล่านิดนึงครับ ซื้อมาเมื่อไหร่ครับ
ซื้อมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ถึงวันนี้ก็ประมาณเกือบ สอง ปี
ตอนนั้นที่ซื้อนี่ราคาเท่าไหร่ตอนนั้นที่ต้องซื้อครับ
เอ่อ รวม tax น่าจะประมาณสัก หกหมื่นสามพัน ครับ
หกหมื่นสามพัน นะฮะหรือสองล้านกว่าบาท
หกหมื่นสามพัน ครับ
ที่ไทย Performance จะประมาณ สองสี่ เนาะ
ใช่ ประมาณสองล้านสี่มั้งครับสอง
อ๋อตอนนี้ก็
สองล้านกลางๆ
ถือว่าถูก ตอนนั้นซื้อปี
ครับผม
สองพันยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด ใช่ครับ
ก็คือ สอง ปีที่แล้วนะครับ
ครับผม
ขับมากี่ไมล์แล้วครับ
ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ไมล์ครับ
หนึ่งหมื่นสามพันไมล์
พอดีรถไม่ค่อยได้ใช้ ใช่
สองหมื่นกิโลแต่คือรถไม่ค่อยได้ใช้
ครับผม ใช่ พอดีที่ทำงานกับที่พักมันใกล้กัน
ไกลกันอ่ะแล้ว
ใช่ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้
ชอบอะไรคันนี้มากที่สุดอ่าถามหน่อยครับ
ในราคาที่แบบ หกหมื่น เหรียญอะไรเงี้ยครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยใน สามจุดหนึ่ง วิเนี่ย ซึ่งมัน ซึ่งมันหาได้ยากจาก จากรถน้ำมันที่มันราคาประมาณ สอง ล้านหรือ หกหมื่น เหรียญ
คู่แข่ง หกหมื่น เหรียญตอนนั้นตอนนั้นที่ต้องมองมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นแบบรถ เอส ยู วี ไปเลย อย่างเช่นแบบ Mercedes อะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
Benz อะไรเงี้ย
แต่
ซึ่งมันก็ แต่มันจริงๆมันก็คนละ segment กัน แต่ที่มองไว้ตอนนั้นนะครับ
อ่าแล้วคราวนี้คำถามสุดท้ายก็คือซ่อมอะไรไปแล้วบ้างนี่สองปีแล้วนะสองปีสองหมื่น
ประมาณนั้น สองปีก็มีเปลี่ยน เอ่อ ฟิลเตอร์แอร์ในรถ แต่ว่าเปลี่ยนเอง
เปลี่ยนเองอ่า
เขาก็จะมีวิธีบอกเราว่าเปลี่ยนตรงไหนใช้ไขควงเบอร์อะไรอะไรเงี้ยครับ เราก็ไปหาซื้อมาแล้วก็เปลี่ยนเอาเอง เพราะว่าเขาบอกให้เราเปลี่ยนเองอะไรเงี้ยครับ
อ่าแล้วคำถามที่คนเขาถามกันมากเลยมันจุกจิกไหมแบบโหสองปีแล้วนะมันต้องเข้าศูนย์บ่อยไหม
ครับ จุกจิกไหม ไม่เคยเข้าศูนย์เลยครับ มีมีครั้งหนึ่งที่ตอนซื้อมาแรกๆแล้วประตูมันดังเหมือนแบบเสียงเหมือนประตูเก่าอะพี่เหมือน
<laughs> ไม่เคยเข้าศูนย์เลยนะ อ่าแล้วมันเป็นตรงไหนอ่าตรงนี้
มันเป็นประตูด้านคนนั่งครับ
อ่าตรงตรงเนี้ยนะ
พอเปิดมาแล้วมันดังดังเอียดเอียดอะไรเงี้ยพี่ฝั่งเนี้ย
อ่ะอ่ะแล้วเขาแก้ยังไงตอนนั้น
ก็ไปทิ้งรถให้เขาเขาก็แบบใช้เวลาวันวันหนึ่ง
โห service แค่วันเดียวจบเลย
วันเดียวจบ แล้วก็การเอารถไปทิ้งไว้อะไรเงี้ยครับ ไม่มีพนักงานทั้งสิ้นก็คือเราไปจอดปุ๊บรถก็ล็อกเขาก็เข้ารถเราเองโดยที่เราไม่ต้องรอเจอพนักงาน ถึงแม้ว่าตอนที่เรามารับรถเราก็ไปรับกี่โมงก็ได้ มันดีข้อดีอย่างหนึ่ง
นี่มัน touchless drop off touchless pick up คือ
อ่าก็คือ
touchless service
ผมเลิกงานสี่ทุ่มเนี่ย ศูนย์ที่ไหนยี่ห้อรถก็ปิดหมดละเขาก็ปิดกันทุ่มสองทุ่มใช่ไหมฮะ แต่เทแต่เทสลาเนี่ยเราไปรับกี่โมงกี่ยามก็ได้
อ่า
ผมไปรับตีสองเราก็กุญแจรถเราก็เข้าได้เลย แล้วพวกใบเสร็จใบอะไรเขาก็ส่งมาตามในในแอปพลิเคชันของเขา ซึ่งเราไม่ต้องรอศูนย์เปิดบริการหรือเวลาทำการนะครับ เราไม่ต้องรอ
โห
ใช่ข้อดีอีกอีกข้อหนึ่งตรงนี้ครับ ใช่ประมาณนั้น
อ่าอัน อ่าประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ฟังไว้นะฮะอันนี้คือเป็นรีวิวจากปากผู้ใช้งานจริงนะครับเรา
ครับ
อ่าคือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เช่าคือซื้อเลยนี่เป็นเจ้าของจริงๆใช้สองปีไม่เคยเข้าศูนย์เลยเข้าแค่ครั้งเดียวคือไปซ่อมประตูซึ่งใช้เวลาแค่วันเดียวแต่ maintenance อะไรไม่มีเลยยกเว้นเปลี่ยนกรองแอร์เอง
อือฮึ ครับ ใช่ก็คือตามอายุมันนะครับประมาณนั้นกรองแอร์
อ่า ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของ Tesla Model Y ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นคันเดียวในในในที่นี่เลยนะ ที่ไม่มีอัลตราโซนิกนะครับ ก็ถือว่าเป็นล็อตแรก ๆ เลยที่ได้รถที่ไม่มีอัลตราโซนิกนะครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขอถามพี่แมนหน่อยครับ ใช้งานมากี่เดือนแล้วครับผม
ห้าเดือนแล้วครับ
ใช้งานมา ห้า เดือน ขับไปกี่กิโลกี่ไมล์แล้วครับ
ฮะ หก หกพันไมล์
หกพัน ไมล์หรือว่าประมาณ หมื่น กว่ากิโลนะครับ
ครับ
หลังจากขับมา ห้า เดือนแล้วชอบอะไรมากที่สุดครับ
ไม่มีปัญหาจุกจิก ไม่ต้องเติมน้ำมัน ทุกวันนี้ค่าไฟเพิ่มขึ้นมาที่บ้านประมาณยี่สิบสามสิบเหรียญ
ค่าไฟเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบสามสิบเหรียญเรียกเรียกได้ว่าเดือนหนึ่งจากค่าน้ำมันเท่าไหร่นะครับ
สองร้อย
เหลือเป็นค่าไฟ
สามสิบเหรียญ
สามสิบ สองร้อยสามสิบเลยนะ
สามสิบสี่สิบเหรียญ
จาก สองร้อย สองร้อยเหรียญก็ประมาณ หกพันแปดร้อย บาท เป็นสามสิบ
ฮะ
เหรียญประมาณ หนึ่งพัน บาท
ใช่
โหห้าเท่าเลยนะ
ครับ
ที่ที่ที่วันนั้นเราคุยกันเนาะหลังจากที่เคยถ่ายคลิปกันละไปดูได้นะครับ คลิปนี้ได้ยอดวิวประมาณ สามหมื่น กว่าละ ก็เป็นคลิป Dog Mode ที่พี่แมนอยากจะเปลี่ยนมาเป็น Tesla Model Y เพราะว่าชอบ Dog Mode แล้วพอใช้จริงๆเนี่ยมันมันเขาเรียกว่ามันตอบโจทย์จริงๆไหมหรือว่ามันโหมันโม้เยอะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงครับ มัน over estimate หรือ under estimate
ไม่เลย
ที่
ทุกอย่างโอเค perfect หมด
perfect หมดเลยใช้ใช้งานมาเนี่ยคือได้ใช้ Dog Mode จริงๆไหมฮะ
ได้ใช้ครับ ได้ใช้
ถ้าอย่างนี้เรียกได้ไหมว่าจะไม่กลับไปใช้รถยนต์น้ำมันแล้ว เพราะว่า
น่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
เพราะว่ารถยนต์น้ำมันไม่มี Dog Mode
ใช่ ไม่มี Dog Mode หนึ่งแล้วก็ต้องเติมน้ำมันสองเดี๋ยว
อ๋อแล้ว service เหรอครับอ่าห้าหกพันไมล์ห้าเดือนก็คือ หมื่น กิโล หมื่น กิโลที่ไทยเนี่ยรับรองเลยว่าคันนี้เนี่ยต้องเข้า service ละถ้าเป็นรถน้ำมัน
ใช่ ก็ไม่เป็นไม่มีปัญหาอะไรเลย
ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วมีอะไรที่ไม่ชอบกับรถคันนี้ไหมครับ
ไม่มีเลยณตอนนี้ยังไม่มีเลย
ณตอนนี้ยังไม่มีนะครับผมอ่าโอเคก็ save เป็น memory ไว้นะครับ คันนี้ ห้า เดือน หมื่น กิโลไม่เคยเข้า service แล้วก็จะไม่กลับไปใช้รถยนต์น้ำมันอีกเลยนะฮะเพราะว่า Dog Mode เนี่ยแหละครับผม โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของ Tesla Model S Refresh ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับพี่วิวนะครับผมที่อยู่กันมาหลายคลิปแล้วนะ แล้วก็ยังเป็นคนทดสอบ Tesla เอฟ เอส ดี Beta วี สิบเอ็ด กับผมด้วยนะ ในหลายคลิปไปดูในช่องเขาได้นะครับผมอยากให้พี่วิวแนะนำตัวนิดนึงสำหรับคนที่กำลังดูช่องนี้
ครับ สวัสดีครับวิวเอ่อผมวิวนะครับ Exit Strategy นะครับ Handle ของบน YouTube แล้วก็ Facebook ก็ใช้คันนี้เนี่ยมาได้ประมาณเกือบ สอง ปีละ
สองปี
ก็ ทำหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะฮะ ก็มีทั้ง collaboration กับ Blink Drive ด้วยสนุกหลายคลิปมากเลยครับ
อ่าแล้วขับมากี่ไมล์แล้วครับคันนี้
คันนี้ประมาณน่าจะประมาณ สองหมื่น ไมล์แล้วฮะ
สองหมื่นไมล์ประมาณสามหมื่นสองพันกิโล
สองปี น่าจะประมาณประมาณสามหมื่น
สามหมื่นสองพันกิโลเข้าศูนย์ไปกี่ครั้งแล้วครับ service
จริงๆ service ปัญหาของรถอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไรที่ที่ไปบ่อยๆ แรก ๆ เลยนะฮะเพราะว่าปัญหาพวกบอกว่างานประกอบมากกว่า พวกสีพวกอะไรพวกเนี้ยเออมีเสียงแก๊กๆอะไรพวกเนี้ยครับส่วนใหญ่เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆที่แบบว่ากวนใจเรา
เป็นงานประกอบ
แต่ว่าถ้าถามว่าปัญหารถที่แบบว่าแบบปัญหาช่วงล่างปัญหาไฟปัญหาอะไรอ่ะไม่เคยเข้าเลยครับ
อืม ประมาณนี้นะครับ
แต่แต่แต่ว่าปัญหาประกอบนี้เข้าเยอะมากเลยนะฮะแรกๆเพราะว่า
ก็คือเรียกได้ว่าข้อเสียของเทสลาที่ต้องทำใจให้ได้ก็คือเรื่องตัวถัง
ใช่ใช่เรื่อง
ใช่ครับทั้งภายนอกภายใน
ใช่ครับเรื่องผลงานการประกอบความประณีตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมถามว่าข้อดีหรือความชอบส่วนตัวคันเนี้ยคืออะไรครับ
ขับสบายขับสนุกแล้วก็ชอบเทคโนโลยีมากๆเลยเทคโนโลยีแบบว่าพวก Autopilot ทดลอง เอฟ เอส ดี อะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่ามันแบบมันล้ำอ่ะทำให้เราแบบว่าอยากจะตามไปตลอดว่ามันสนุกมีอะไรออกมาใหม่ๆนะฮะเพราะว่าถ้ารถปกติก็คือจะไม่ค่อยมีแบบฟีเจอร์อะไรใหม่ๆใช่ไหมอันนี้คือแบบเดี๋ยวอัปเดตทีก็โอ้ยมีนู่นมาละมีนี่มาละอะไรเงี้ยมันก็แบบเหมือนเรา อัปเดต iPhone นะครับก็แบบเออตื่นเต้นตลอดเวลา
พี่วิวขับคันนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าคันแรกในชีวิต
เกือบจะนะฮะเพราะว่าตอนที่พี่รอคันนี้เนี่ยพี่ได้ไปซื้อ Model Y มาใช้ก่อนเออ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ Model Y เออเออใช่พี่พี่วิวขับ
ใช่
Model Y มาก่อน แล้วก็เจ็ดที่นั่งผมทำคลิปไว้ด้วยนะ
เจ็ดเจ็ดที่นั่ง
คลิปตรงนี้เลย แล้วหลังจากนั้นก็มาเป็น Model S อ่าพูดได้ง่ายคือ หลังจากขับสองคันนั้น จะกลับไปขับรถยนต์น้ำมันอีกไหมถ้ามี
คงไม่แล้วล่ะครับ
โอกาสคงไม่
เออพูดตรงๆเลยนะ เออ
<laughs> คงไม่แล้วนะฮะ อันนี้ย้ำเลยนะว่าไม่กลับไปขับรถยนต์น้ำมันอีกแล้วนะครับไงก็ประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่วิวมากครับผมครับสวัสดีครับ
เออ อ่าคงไม่ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ